สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมังกรและลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม สองพันหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เก้าเหรียญแปดเหรียญสามถ้วยสิบเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands หนึ่งถ้วย ไพ่สิบดาบ เก้า เอ่อสิบ สิบดาบแล้วก็สิบไม้ แล้วก็ไพ่ Strength ไพ่ใบสุดท้ายคือเด็กถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Temperance นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่แปดเหรียญไพ่แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองหรือไม่ก็เขานะครับไพ่มันสลับกันได้ว่าอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่อยากจะให้การดูแลการเอาใจใส่กับเพศตรงข้ามมากขึ้นอาจจะเป็นตัวเราเนี่ยต้องการดูแลเอาใจใส่จากเขามากขึ้นหรือต้องการที่จะให้เขามาดูแลเอาใจใส่กับตัวเรามากขึ้นก็ได้เช่นกันดังนั้นไพ่แปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการทำหน้าที่นะครับกับในเรื่องของแฟนที่ดีหรือเป็นคู่ครองคนรักที่ดีเป็นคนที่ support ช่วยเหลือสนับสนุนอาจจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ได้นะครับที่อยากจะเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้มีการพัฒนาเติบโตไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีเพื่อให้เกิดความสุขความสมหวังแต่เท่าที่ดูอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่อยากให้เราเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเกิดการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดที่ดีเพราะแปดเหรียญเนี่ยเป็นการขมักเขม้นกับการทำหน้าที่นะครับถึงแม้มันจะเหนื่อยถึงแม้มันจะหนักแต่ก็มีความรู้สึกที่มีความภูมิใจความรู้สึกที่ดีที่ได้ทำเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งแบบนั้นเป็นต้นเนาะ หรือว่าเราอาจจะเหนื่อยกับการที่เราทำอะไรเพื่อเขาแต่มันก็อาจจะแลกมากับความรู้สึกในสิ่งทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่บุคคลบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีนะครับถามว่าแล้วมันทำไม แล้วมันตัดสินฟันธงไม่ได้เหรอ การฟันธงอ่ะอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนทำด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไพ่เนี่ยเขาแนะนำได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณดูหมอไหนเขาก็แนะนำได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีใครมาดูแล้วแบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรอก เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดเราบอกว่าดวงคุณดีแต่คุณไม่ทำ มันก็ไม่มีประโยชน์ หรือดวงคุณร้ายแต่คุณไปนะครับ ไปทำในสิ่งที่มันร้ายมันก็ร้ายแหละ ประมาณนั้น ถ้าเรารู้จักฉุดคิดและยั้งคิดบ้าง มันก็ยังพอมีโอกาสที่ดี ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเราไม่ follow ตามไพ่ ไม่ทำตามไพ่เนี่ยยังไงคุณก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเขากับคุณก็คือไพ่สิบเหรียญ ถือว่าดีมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำได้ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่นะครับกับเขาเนี่ยมันจะทำให้คุณกับเขาสามารถที่จะพัฒนาจากไพ่ แปดเหรียญเนี่ยขึ้นไปเป็นสิบเหรียญเลยทีเดียว มันแปลว่าถ้าเราเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเขามากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ดูแลนะครับ เอาใจใส่เขา take care กับเขาหน่อยนะ มันเป็นอะไรที่เพิ่ม เพิ่มในเรื่องของเสน่ห์เมตตา การเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณ แล้วจะทำให้ตัวคุณเนี่ยลงตัวกับความรักความสัมพันธ์ได้จนถึงไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญเนี่ยมันแปลว่าเราสามารถที่จะได้ในลักษณะของการมั่นหมายกันมี commitment ได้ด้วย บางคนนี่คือถึงขั้นแต่งงานได้เลย ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ต้องการอยากจะมีครอบครัว อยากจะมีการแต่งงาน อยากจะมีความสุขความสมหวังถึงสิบเหรียญได้เนี่ย อย่างที่ไพ่บอกเนี่ย เราต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง บางคนอาจจะบอกว่าที่ที่ผ่านมาก็ทำเยอะแล้วนะ ยังคงต้องทำอีกเหรอ ก็อย่างที่บอกอะแปด แปดเหรียญเนี่ย ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้จะยาก ถึงแม้จะลำบาก แต่เราก็ต้องเอาใจใส่เขาอีกไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราอะมีลูก เรา เราคิดว่าลูกไม่ได้ดั่งใจเราจะหยุดไหม เราก็ไม่หยุดหรอก คนเป็นแม่ ถูกไหม ก็เหมือนกัน คนรักก็เหมือนกันแหละครับ มันอยู่ที่ว่าตัวเราจะปฏิบัติได้มากแค่ไหน แต่เราต้องรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้ด้วยนะครับ เราถมกับคนที่ ที่มีอนาคตอะนะครับ เราให้กับคนที่มีอนาคต คุณก็จะมีอนาคตกับเขา แต่คุณให้กับคนที่ไม่มีอนาคต มันก็เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำนะครับ แบบนั้นเป็นต้น บางคนเนี่ยค่อนข้างเนกาทีฟมากๆเลย คือคุณมีปัญหาอะไรคุณถามได้ ไม่ใช่มาใส่เต็ม ไม่ใช่มาจับ ประเด็นหรือมา มายัดเยียดความรู้สึกกัน อันนี้ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ ผมว่าบางคนที่เนกาทีฟกับการอ่านไพ่เนี่ย คือไพ่เนี่ยมันไม่ได้อ่านแบบดูดวงส่วนตัว แล้วจะมาให้ผมตอบตรงเป๊ะในเรื่องของสิ่งที่คุณถาม มันเป็นไปไม่ได้ คุณอย่าจับประเด็นเกินไปนะครับ ถ้าคุณทำมากเกินไป แล้วมันไม่เห็นผล แปลว่าคุณให้คนที่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่ามาโทษไพ่สิว่าแบบเออ ไม่เห็นตรงเลย ให้มาตั้งนานแล้วยังต้องให้อีกเหรอ อะไรแบบเนี้ย นั่นคือสิ่งที่คุณตัดสินใจให้เขาเอง ไพ่ไม่ได้บอกนะครับ ไพ่แค่บอกว่าในช่วงเดือนนี้คงต้องดูแลเอาใจใส่เขามากเป็นพิเศษหน่อย ถ้าเราอยากได้ commitment ถ้าเราอยากได้งานแต่งงาน ถ้าเราอยากได้ความมั่นคงของชีวิต ไพ่บอกแค่นี้ ไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณเคยทำมามากแค่ไหนแล้วคุณจะได้ อันนี้ไพ่ไม่ได้บอก ดังนั้นเนี่ยก็พยายามเอาไปปรับประยุกต์ใช้เนาะ อย่าอ่านแบบตรงๆเนาะ เราไม่ใช่เด็กอนุบาลที่จะได้แบบไพ่บอกแบบไหนคือแบบนั้นเป๊ะ ไม่ใช่ครับ คุณต้องเอาไปเปลี่ยน เอาไปเทียบกับสิ่งที่คุณกำลังเดินนะครับ แล้วก็กำลังเลือกทางเดินของคุณด้วยนะ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าคุณทำไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณแบกภาระกับสิ่งที่คุณทำมากเกินไป นั่นแปลว่าคุณทำผิดคน ผิดเวลา ผิดทางแล้ว สิบไม้ นะครับ สิบไม้แปลว่าอะไร สิบไม้เนี่ยแปลว่าเราแบกภาระ แบกความรู้สึก บางคนเนี่ยนะครับ ไปทำให้คนอื่น บางทีคนอื่นเขาก็รู้สึกอึดอัดนะ อ้าว แปลว่าเราผิดซะอีก แบบนั้นเป็นต้น เพราะเราทำไม่ถูกที่ ไม่ถูกคน ไม่ถูกเวลา มันก็ไม่เข้าตา มันก็ไม่ใช่นะครับ ประมาณนั้น ไพ่อยากจะบอกว่าการที่เราต้องดูแลเอาใจใส่เนี่ย คือเราต้องดูแลเอาใจใส่สำหรับคนที่มีอนาคตนะ ไม่ใช่ว่าดูแลเอาใจใส่ทุกคนได้นะ เพราะบางคนเนี่ย ไม่อยากจะพูดคำนี้หรอกว่าบางคนเขาก็เห็นแก่ตัวนะครับ คุณทำไปก็เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้ซาบซึ้งบุญคุณของคุณ เขาไม่ได้เห็นว่าคุณน่ะทำเพื่อเขาหรอกนะ เขาก็คงเห็นคิดว่าคุณทำเพื่อผลประโยชน์ เขาก็อาจจะมองร้ายคุณไปแบบนั้นก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหม แล้วแต่พื้นฐานจิตใจของคน คุณรักคนที่เขา รักคุณหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณทำ คุณจะเห็นการตอบรับจากเขา แต่ถ้าเกิดคุณทำไปแล้วอ่ะ เขาไม่เห็นน่ะ แปลว่า แปลว่าเราทำผิดคน เรา คนนั้นคงไม่ใช่คู่ของเรา นะครับ คุณจะเหนื่อยแล้วคุณก็จะแบกภาระแบบนี้แหละ นี่คือคนที่ทำผิดทางนะ คนที่ทำถูก คุณจะต้อง เขาจะต้องซาบซึ้งในสิ่งที่คุณทำ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ซาบซึ้ง แปลว่า อืม คุณก็คงเป็น คนเลือกคนผิดแหละ เอาง่ายๆ แต่คุณก็ยัง บางคนก็ดันทุรังนะ อืม นะครับ เขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณก็ได้ ดังนั้นเนี่ย สิบไม้มา แปลว่าถ้าคุณแบกภาระมากเกินไป คุณเหนื่อยกับสิ่งที่คุณทำมากเกินไป แปลว่าคุณทำมากเกินไป คุณควรจะต้องยุติในสิ่งที่คุณทำแล้วนะ ไพ่ใบนี้เลยคือ Ten of Swords เกิดขึ้น Ten of Swords แปลว่าการจบสิ้นนะครับ มันแปลว่าถ้าเราทำผิดทาง คุณควรจะต้องเลือกจบได้แล้ว เห็นไหม ปักดาบเนี่ยปักอยู่ที่คุณสิบ สิบดาบ เขาวิ่งหนีไปแล้ว เห็นไหม แต่ มันดี มันดีตรงที่ว่าไง ถามว่า เฮ้ย ฉันอกหักมันดีตรงไหน ไม่ใช่ใจเย็น คำว่าดีแปลว่า คุณจะได้เลิกจากคนที่เขาไม่ใช่คู่ของเราไง คุณจะได้ไปมีความหวังใหม่ ดวงตะวันเนี่ย ในทางไพ่ยิปซีเนี่ย บ่งบอกว่าคุณกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีกว่า ถ้าคุณเลือกที่จะจบกับคนนั้น ที่เขาไม่มีอนาคต วงเล็บนะ ถ้าเขาไม่มีอนาคตกับคุณ แต่คนมีอนาคตไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณมีอนาคตคุณจะได้สิบเหรียญ แต่ถ้าคนนั้นไม่มีอนาคตคุณต้องเป็นสิบดาบเห็นไหมเขามีทางเลือกให้เลือกนะไม่ใช่ว่าแบบพยากรณ์ไปแล้วคุณก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คุณต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไพ่เป็นทางเลือกให้กับตัวคุณฟังและจำเอาไว้เลยนะครับว่าไพ่คือทางเลือกไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะมาชี้เป็นชี้ตายให้คุณแบบนั้นเป็นต้นหมอดูเนี่ยเขาเป็นคนแก้ไขปัญหาให้คุณแต่ไม่ใช่จับมือคุณทำแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ไพ่บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไพ่เขาบอกทิศทางบอกแนวโน้มนะอืม ถ้าคุณทำตาม follow ได้ทุกอย่างก็อาจจะเป็นตามไพ่แต่ถ้าคุณ follow ตามไม่ได้มันก็อาจจะเป็นอีกตรงกันข้ามดังนั้นใครที่เหนื่อยหนักแบกภาระเนี่ย move on ได้แล้วนะครับมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะตัดได้แล้วนะเพราะว่าคุณอาจจะทำไปแล้วมันไม่มีอนาคตเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณยังขืนดึนดัน สู้ต่อไปนะครับ Nine of Wands หลังชนต้นไม้แล้วนะหลังชนฝาแล้วนะ ถ้าเราเลือกคนผิดคุณจะเหนื่อยแล้วก็หนักแล้วคุณก็จะสูญเสีย mindset ไปหมดเลยแล้วคุณก็คิดว่า รักใครก็ไม่ประสบความสำเร็จรักใครก็ไม่มีใครรักเรารักใครก็ไม่มีใครรักจริงบนโลกใบนี้ไม่มีความรักจริงอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วเราก็จะคิดแบบนี้เพราะอะไรเพราะเราทำในสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่รู้จักประเมินนะครับเราไม่รู้จักประเมินความความรักความสัมพันธ์คุณไม่ได้ศึกษาคุณไม่ได้เข้าใจคุณไม่ได้เรียนรู้คุณไม่ได้ปรับเลยคุณใช้แต่อารมณ์ความรู้สึกในการเลือกในการตัดสินใจอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับแล้วแต่ใครจะตกผลึกเอานะครับอันนี้คือบอกไว้แล้วว่าผมหวังดีกับทุกคนที่ต้องพูดแบบนี้นะยอดวิวอาจจะน้อยเพราะอาจจะพูดไม่ถูกใจนะครับแต่ผมต้องการที่จะช่วยเหลือและแก้ไขคุณจริงๆใครรับได้คนนั้นก็ได้เป็นอานิสงส์ใครรับไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะผมก็แลกกับยอดวิวเหมือนกันยอดวิวก็น้อยนะครับเงินก็น้อยนะเออแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องแนะนำพวกคุณเนาะมันอาจจะไม่ถูกใจแต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าหวังดีจริงๆที่ต้องพูดแบบนี้นะอันนี้คือต้องขอบคุณสำหรับใครที่ฟังแต่ใครที่ไม่ฟังอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็กรองคนได้จริงๆแหละประมาณนี้เนาะส่วนไพ่เก้าไม้บอกว่าหลังชนต้นไม้แล้วถ้าคุณเจอคนที่ไม่ใช่ ถ้าคุณยังทำใจไม่ได้ ผมแนะนำให้ได้นะครับว่าคุณควรจะต้องหยุดก่อนพักก่อนสิ่งที่คุณให้เขามาตลอดเนี่ยคุณเริ่มต้นจากการให้คุณจะต้องให้เขาไปตลอดความสัมพันธ์ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพอนะครับดังนั้นเนี่ยคุณหยุดได้แล้วถ้าเกิดคุณทำอะไรที่มากเกินไปเสียสละมากเกินไปแต่เขาไม่เห็นค่าของคุณคุณกลับต้องมาเห็นคุณค่าของตัวเองได้แล้วไพ่ใบนี้ Nine of Pentacles Nine of Pentacles บอกว่าถ้าเรามีคุณค่าเราเห็นคุณค่าของตัวเองนะครับแล้ว balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองคุณจะสามารถมีเสน่ห์ดึงดูดนะครับมากกว่าสิ่งที่เราทำทุกอย่างด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับ เพราะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเห็นคุณค่าของตัวเองการที่เราให้เขาเสมอๆโดยที่เราแบบ ให้แบบ non stop ให้แบบไม่มีจำกัดอะ unlimited อะนะครับแปลว่าคุณก็จะแบบเหมือนตำพริกละลายแม่น้ำคุณก็จะแบบเหมือนกระเป๋ารั่วนะครับเพราะคุณเปย์หมดเลยการที่เราเปย์ตั้งแต่แรกเราก็ต้องเปย์ไปถึงจุดสิ้นสุดนะครับพอหมดเปย์เขาก็หายเพราะอะไรเพราะเขาต้องการแค่ benefit แต่ถ้าเกิดเราอะทำความดีทำบริหารจิตใจ ทุกอย่างนะครับมันอาจจะยากตอนแรกแต่มันจะมีคุณค่าภายหลัง มันอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยใส่ใจและมีคุณค่ากับคนแบบไหนนะครับอะไรแบบนี้ถ้าเรามีคุณค่าเปิดความรู้สึกเปิดใจเปิดสิ่งต่างๆยอมรับกับความจริงแล้วพยายามสมดุล balance เรียนรู้แล้วก็ปรับ ถ้าคุณไม่รู้ไป search ใน YouTube มีเยอะแยะคนสอนวิธีการมีความรักทำยังไงนะครับนะอย่าใช้อารมณ์นำทางเพียงฝ่ายเดียวมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะเพราะว่าเราทำไปก็เหมือนแบบตำพริกละลายแม่น้ำอ่ะดังนั้นเนี่ยสมดุลตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับเฟดออกมาก่อนถ้าคิดว่า เราให้มากเกินไปแล้วเขาไม่เห็นค่าของเราเราก็รู้จักรักตัวเองทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับเราทำเพื่อเขามากแล้วเราก็ต้องทำเพื่อตัวเองบ้างแล้วตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์ดูดีมากกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีคุณค่าในตัวเรามีความรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองทำโดยที่เราไม่ต้องไปผูกติดว่า เขาจะรู้สึกยังไงเราอยู่ด้วยตัวเราเนี่ยเรามีความสุขเรามีความรู้สึกที่แบบเบิกบานเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยที่ต้องปั้นหน้ายิ้มใส่เขาตลอดหรือต้องดูแลเอาใจใส่เขาตลอดเวลาแบบนั้นเป็นต้นนี่คือการรักตัวเอง เราน่ะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องแคร์เขาบางทีอะนะครับเราอยู่กับเขาเราไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะเรามัวแต่ประดิษฐ์ตัวเองให้เหมือนกับสิ่งที่เขาต้องการแล้วเราก็ลืมความเป็นตัวตนอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะเราต้องถ้าคนเรารักจริงรักกันจริงมันต้องปรับกันได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นแล้วก็ต้องยอมรับกันได้ด้วยดังนั้นหนึ่งถ้วยเนี่ยนะครับมันเป็นการรักตัวเองเปิดใจยอมรับ บางทีคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขาก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเรารู้จักโฟกัสนะครับในเรื่องของอนาคตหรือพยายามรักตัวเองเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่อาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณเองก็ได้นะครับมีไพ่สามถ้วยถ้าเกิดใครยังดีกันอยู่เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีการเฉลิมฉลองมีลักษณะของ การไปเที่ยวไปเดทไปสังสรรค์อะไรกันนะครับหรือมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองถ้าเป็นคนที่ใช่ถ้าคุณเลือกคนที่ถูกต้องมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขความสมหวังมีโอกาสที่จะได้แต่งงานมีคอมมิตเมนต์แล้วก็ในเรื่องของข่าวดีนะครับในเรื่องของการมั่นหมายก็ได้มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเลือกถูกทางหรือเปล่าไพ่เขาแนะนำทั้งคนที่ถูกทางและไม่ถูกทางนะ ไพ่จะไม่มีดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมากสุดนะครับใครที่ทะเลาะกันก็อาจจะกลับมาคืนดีกันได้แบบนั้นเป็นต้นเนาะมีไพ่ Strength ด้วย Strength เนี่ยแปลว่าคุณต้องพยายามเข้มแข็งคุณต้องพยายามที่จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนเราก็ต้องมีกลยุทธ์ในเรื่องของการแบบเอาชนะใจเขาให้ได้ด้วย Strength เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ควบคุมในเรื่องของทอร์นาโดและมือหนึ่งยังคอเคลียร์สิงโตได้เลยนะครับสิงโตเนี่ยหมายถึงผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงนะครับมันแปลว่าเราสามารถเอาชนะกับปัญหาและอุปสรรคควบคุมนะครับพายุเฮอริเคนเนี่ยนะครับข้างหลังได้โดยการที่มือหนึ่ง เขาเคลียร์สิงโตอีกมือหนึ่งใช้เวทมนต์ในการสะกดข่มพายุได้เห็นไหมคือมีอำนาจขนาดที่จัดการตรงนั้นได้ด้วยอ่ะดังนั้นเนี่ยคือคุณสามารถที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ถ้าคุณมีสติคุณมีปัญญาในเรื่องของการที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เปิดใจยอมรับนะครับอันนี้เด็กธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดเลยนะที่จะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ติดต่ออยู่หรือเป็นคนที่อาจจะลงตัวกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้เป็นเด็กธาตุน้ำก็ได้เช่นกันนะครับกรกฎพิจิกมีนเนาะยังไงซะก็ไพ่ก็แนะนำสำหรับใครที่ทำผิดทางแต่ใครที่มาถูกทางแล้วคุณจะได้ความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ